ก็ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับบทงานเรียกว่าบทผลงานเพลงของ ออยเลอร์หรือว่าคุณ ทางด้านอย่าลืมนะครับผมก็ได้รับออยเลอร์มาเป็นเพื่อนแล้วนะครับสนิทด้วยนะครับ อดีตตอนนี้ ก็ฮู้ดีว่าเอาคืนบ่ได้ จักสิเก็บเอาใส่หัวใจ ทำไมให้มันใจฟอ เขามีคนใหม่แล้ว หักกันแล้วใจเอ้ยหูบ่ ยังสิไปคิดต่อ น้ำเขาอยู่บ่หัวใจ แค่เห็นรูปคู่เธอกับเขา แอบเหงาจนน้ำตาไหล ฝืนยิ้มกดรูปหัวใจให้ผ่านหน้าจอ แต่หัวว่าในใจฉัน มันเจ็บจนใจท้อ แต่ก็ลืมละบอกว่าเขาบอกเลิกแล้วนะ โอ้ เขามีคนใหม่ แล้วจื้อน้อยใจสิเหตุจังใดเขาก็บอกกลับคืนมา นั่งเฝ้าจนฮอดศาสนาก็ได้แต่ท่าอยู่คือเก่า เหลือไว้ก็แค่ความหลังกับก่อนใจพังกลายเป็นขี้เถ้า มันจบเดาแล้วฮักเฮา ลืมเขา สา ทอ คิดฮอดแต่เขาหลายแต่สุดท้ายได้แต่ความเศร้า ตบท้ายด้วยความเหงา นั่งเว้ากับก้อนน้ำตา จนบางเทื่อก็คิด ว่าชีวิตบ่ผิดกับคนบ้า ความหลังยังติดตา น้ำพาให้เจ็บหัวใจ แค่เห็นรูปคู่เธอกับเขา แอบเหงาจนน้ำตาไหล ฝืนยิ้มกดรูปหัวใจให้ผ่านหน้าจอ โอ้ย โอ้ยรู้อีดอกจะชื่ออะไร อะไร พ่อไม่มีหมดแล้วซื้อให้หมดแล้วไป ว่าเขาบอกเลิกแล้วนะ อย่าไปเหยียบลูกไป
ไอ้ตัวแดง